สวัสดีครับพบกับรายการกฤษขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับผม บางคนนะครับก็ได้ดิบได้ดีเพราะปากเนี่ยแหละนะแล้วก็เพราะสไตล์ของตัวเอง แต่พอได้ดิบได้ดีแล้ว บางครั้งก็เสียผู้เสียคนเพราะปากเช่นกัน ชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกครับบางที ก็โดนกำหนดมาแล้ว ว่าให้เราโด่งดังให้เรามีชื่อเสียง ไอ้เรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะ เพราะบางคนทั้งชีวิตก็ไม่โด่งดังก็ไม่มีชื่อเสียง แต่เมื่อได้มาแล้วการรักษาความโด่งดังการรักษาชื่อเสียงมันยาก กว่า ที่จริงนะครับกรณีนี้ผมจะพูดถึงเชฟอ้อย เชฟอ้อยนี่เป็นเป็นเชฟจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็น่าจะเป็นเชฟนะ หลายคนก็มั่วๆว่าเป็นเชฟเป็นเชฟคือไอ้ในวงในร้านอาหารนะมันมีหลายอย่าง มันมีกุ๊กนะ กุ๊ก ถามว่าคนทำอาหารตามสั่งเป็นกุ๊กหรือเปล่าก็น่าจะใช่นะ กุ๊กทำอาหาร ส่วนเชฟ บางครั้งไม่ต้องทำอาหารก็ได้นะหรือทำอาหารด้วย แล้วก็ดูแลทั้งห้องครัวหมดเลย ทั้งหมด รวมทั้งด้านบริการด้วยเชฟเข้าใจไหมอ่ะแล้วเชฟอ้อยนี่ก็เป็นคนทำกับข้าวธรรมดานี่แหละแล้วอยู่ๆไปออกรายการ ไอรายการที่เขาแข่งขันกันน่ะ ไอเชฟเชิฟอะไรเนี่ยก็ไม่รู้ล่ะแข่งขันกันแล้วก็มีการคอมเมนต์มีอะไรอย่างเงี้ย เชฟอ้อยนี่จุดแข็งก็คือเป็นคนที่หน้าตาดุนะแล้วก็ปากเก่ง เถียงกรรมการเว้ย ก็ไม่รู้เป็นการสร้างคอนเทนต์หรือเปล่าบางทีรายการเขากำหนดให้เถียงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ่ะก็ไม่ว่ากันก็ไปสนใจแม่งเลย ปรากฏว่าเถียงกรรมการแม่งดังเว้ย คนแม่งชอบ ชอบเชฟอ้อยเพราะไอ้กรรมการไอ้ที่คอมเมนต์มันไม่ค่อยมีความรู้เรื่องอะไรไงเข้าใจไหม มันไม่รู้เรื่องไงพอคนดูปุ๊บ มันไม่รู้จริงเนี่ยว่ะแล้วมันมาด่าเขาไอ้นี่ตอบโต้โอ้โหเลยดัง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 ระเบิดเถิดเทิงไปเลยอะ เชฟอ้อยนี่แม่งฉลาดพอรู้ตัวว่าดังแล้ว แบบผมแม่งไม่ฉลาด ผมรู้ตัวดังแล้วแต่ผมก็ยังไม่สามารถทำมาหากินอะไรให้แม่งได้เงินไปกอบเป็นกำได้ <laughs> ครับแต่เชฟอ้อยแม่งฉลาด ก็เลยทำลูกชิ้น คือลูกชิ้นเขาก็ทำกันมาทั้งประเทศเขาทำกันตั้งแต่ชาติที่แล้วอะแต่เชฟอ้อยมันเก่งมากๆในการสร้างคอนเทนต์ทำลูกชิ้นก็ลูกชิ้นธรรมดานี่แหละ เออแต่มันแบบว่า เยอะมาก ทำลูกชิ้นลวกลูกชิ้นขายใส่ก็แบบเยอะเยอะมาก เยอะมาก โอ้โหมันก็เลยดัง ขายดิบขายดีเป็นไทยน้ำเทท่าอร่อยเปล่าไม่รู้แต่ก็คงคงอร่อยอ่ะ มันต้องอร่อยด้วยอ่ะมันถึงจะขายดี ขายดียืนยาวไงถ้าขายดีแป๊บเดียว บางทีมันไม่อร่อยอ่ะมันเป็นแต่ความดังเท่านั้นคราวนี้โอ้โหสมองลั่นปุ๊บ ทำแฟรนไชส์เว้ย แฟรนไชส์มันก็มีหลายแบบไง ซื้อขาดซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเนี่ยก็ทำแฟรนไชส์ พอทำแฟรนไชส์เสร็จปุ๊บคนเราอะครับ มันมันยาก อยู่ๆแม่งคนซื้อแม่งทั่วประเทศหกสิบกว่าจังหวัด เขามีหัวดีนะเขาคิดว่าทำแฟรนไชส์เอาแค่จังหวัด ละหนึ่งเจ้าโอ้โหเขาก็จะมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแล้ว ใช่ป่ะนี่เขาได้หกสิบกว่าจังหวัดแล้วโอ้โหสุดยอดเลยเอา เอาถ้าห้าแสนอ่ะ ห้าแสนเป็นเงินเท่าไหร่วะ หกคูณหกสิบเอาเอาแค่แสนเดียวไอ้นี่ผมไม่รู้นะมันขายแฟรนไชส์เท่าไหร่ เอาแค่แสนเดียวเป็นเงินเท่าไหร่ไปคูณไปเด็แม่งเป็นหลายสิบล้านอ่ะว่างั้นเถอะ แล้วก็แฟรนไชส์ของเขาก็จะ มีสูตร มีสูตรทำลวกเองลูกลูกชิ้นเอง อะไรเอง น้ำจิ้มด้วยเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วก็มีเครื่อง เครื่องทำลูกชิ้นอ่ะ อ่ามันต้องปั้นทำอะไรเงี้ยเราไม่ไม่เข้าใจ ก็ต้องให้ในกติกาในสัญญาของแฟรนไชส์เข้าใจไหม ปรากฏว่า ทำไม่ทันเว้ย ไอ้เครื่องทำลูกชิ้นแม่งทำไม่ทันต้องไปตบกระโหลกโรงงานเว้ย อะไรวะ มันหกสิบกว่าจังหวัดมันก็แค่หกสิบกว่าอันเองหรือเปล่าวะ เอ้ยทำไมทำไม่ทันวะอ่ะทำไม่ทันคือ กำลังผลิตแม่งไม่พอ อะไรอ่ะ มันมีปัญหาอย่างถ้าผมซื้อแฟรนไชส์ไปปุ๊บ ผมลงทุนมาแล้วเนี่ยเป็นแสนกี่แสนไม่รู้ ผมก็ต้องเตรียมร้านไว้แล้วผมต้องเช่าร้านไว้แล้ว ผมต้องเตรียมออกงานไว้แล้ว ใช่ป่ะอ้าว ทิพหายเครื่องไม่ส่งมาอ้าวกูทำยังไงอ่ะ ก็เลยต้องซื้อลูกชิ้นจากเชฟอ้อย พอซื้อลูกชิ้นจากเชฟอ้อยต้นทุนมันก็สูงขึ้นเด้ นึกออกมาเอามาปั่นเอง มันต้นทุนถูกมันก็ขายล้นได้ขายเยอะได้ เพราะ character จุดขายมันคือเยอะแดกจนอิ่ม แต่พอรับมาปุ๊บ ต้นทุนมันสูงขึ้นเนี่ยแม่งขายเยอะ เหมือนเดิม แต่แม่งไม่ได้กำไรอ่ะกำไรน้อยหักค่าที่อะไรไม่ได้กำไรก็เลยมีปัญหากันและกติกาอีกอันหนึ่งก็คือเชฟอ้อยแม่งปากเบา ปากเบาเหมือนนักการเมืองอ่ะ บอกว่าเปิดร้านมันจะไป เปิดตัวมันดังอ่ะมันออกโทรทัศน์ช่องนู้นช่องนี้อ่ะมันดังอ่ะจะไปเปิดตัวซื้อแฟรนไชส์ แล้วก็พอวันเปิดก็จะไปปรากฏกายเว้ยไปโปรโมทร้านเว้ย มันจะไปทันได้ที่ไหนวะ มันมีหกสิบกว่าแฟรนไชส์หกสิบกว่าจังหวัดอ่ะ มึงจะไปยังไงอะวะ อ่ะ เอาจังหวัดละ เอาใกล้ๆกันนะ วันหนึ่งอ่ะสมมติว่าอ่ะอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาท อุทัยห้าจังหวัดวันละห้าจังหวัดแล้วกว่าจะครบหกสิบกว่าจังหวัดแม่งกี่วันวะ ไม่ทัน ไม่ทันอันนี้ก็ไอคนซื้อแฟรนไชส์ก็ไม่พอใจแล้วมึงบอกจะมาเปิด มาโปรโมทร้านกูก็ไม่โปรโมทมึงบอกว่า จะเอาเครื่องทำมาให้ก็ให้กูรอรอแล้วรอเล่ารอแล้วแล้วก็เลยมีปัญหากันสี่ห้าเจ้าที่มีปัญหา ก็มีการคอมเมนต์มีการออกเป็นข่าวเกิดขึ้น ไอ้เชฟอ้อยนี่แทนที่ ผิดจะไปขอโทษจะไปแก้ไขจะไปอะไรใช่ป่ะ อ่ามึงอ่ากูขายมึงถูกหน่อยกูยอมขาดทุนก็ได้เพราะว่ากูผิดมึงไม่มีเครื่องใช่ไหมกูขายถูกกูขายขาดทุนเลยส่งไปส่งไปส่งไปพอเครื่องมาค่อยว่ากันใหม่ อ่ะส่วนให้ไปไม่ไปมันไปไม่ได้อยู่แล้วกูขอโทษมึงไปละกันแต่ถ้า วันไหนว่างกูค่อยไปไม่จำเป็นต้องวันเปิดก็ได้เปล่าวะมึงเปิดสักเดือนกูก็ไปมึงก็ทำคอนเทนต์ทำอะไรก็ได้เปล่าวะก็ค่อยๆคลี่คลายไปเลย ไอ้ห่าเจ้าแม่งเสือกไปด่าเขาอะปากเก่งอะ คือกูดังเพราะปากกูเก่งอะคราวนี้กูก็ด่าเขาอะ แล้วถามหน่อยมึงเป็นใคร มึงเป็นใครมึงจะไปด่าคนนึงก็มีไอ้คนหนึ่งไอ้ เขาเป็นร้านเขาก็เตี๋ยวก็เทยอะไรประมาณนี้แต่เขาเป็นแมนนะแต่เขาน่าจะเป็น เป็นเกย์แล้วนะก็มาออกรายการเนี่ยก็มาด่าด่าด่า อ้าวอีนี่พอเจอหน้ากับแม่งนั่งเงียบกริบ เถียงไม่ทัน ไอ้พวกนี้แม่งเก่งแต่ในห้องแบบผมเนี่ยแม่งเก่งแต่ในช่องเนี่ยเก่งอยู่คนเดียวไงเข้าใจป่ะ เก่งเนี่ยเนี่ยผมเก่งมากผมด่าใครก็ได้ ผมด่านายกเศรษฐาก็ได้เพราะนายกเศรษฐาไม่ได้ยืนอยู่ตรงหน้าผมเนี่ย ถ้ายืนอยู่ตรงหน้าผม ผมกล้าด่าเปล่าวะ เออกำลังคิดดูอาจจะไม่กล้าวะเพราะว่าเหี้ยเขาเป็นนายกอะ อะ อะผมด่าบิ๊กโจ๊กอย่างเงี้ยโอ้โหเขาเป็นนายพลน่ะพลตำรวจเอกอะ ผมกล้าด่าเขามายืนต่อหน้าไม่กล้าหรอกอ่ะเอาจริงๆ อันนี้ไม่เห็นหน้าไงกูก็เก่งไงกูก็กล้ากูก็ด่าไง แล้วเป็นไงเชฟบอยหงายท้องกลับหลังหันไปเลยเรื่องเรื่องไม่มีอะไรก็เยียวยาเขาไปแต่ตอนนี้มันยอมรับแล้วนะ มันยอมรับมันก็เยียวยาไอ้ที่เจ้ามีปัญหามันก็คืนเงินให้เขา ก็แล้วแต่เสียหายยังไงก็ว่ากันไป แล้ว ตอนนี้ไอ้ลูกชิ้นของมึงเชฟบอยก็ ขาลงแล้วล่ะ แฟรนไชส์มึงก็จะขายไม่ค่อยได้แล้วล่ะ คือคนไทยเขาไม่ชอบ ไม่ชอบพฤติกรรมอย่างอย่างมึงนะเชฟอ้อยเขาไม่ชอบ คือ ตอนแรกไง ตอนแรกมันยังไม่ดังอ่ะเราก็ต้องสร้างคอนเทนต์พอเราดังแล้วเราต้องเปลี่ยนเว้ยเราต้องเป็นคนดีเว้ยไม่ใช่เป็นคนดีต้องเปลี่ยนนะ มีอะไรก็อธิบายเว้ยแล้วจริงๆมึงไม่ควรจะไปโพสต์ด่าไปโทรด่าเขาหรอก เข้าใจป่ะมึงก็มีผู้จัดการเด็กก็ให้มึงผู้จัดการทำไป เอาจริงไอ้เรื่องแบบนี้นะถ้าไม่ใช้มืออาชีพนะไม่มีทางเพื่อนผมนะครับขายปุ๋ยอยู่ แต่ก่อนก็ขายธรรมดาเนี่ยขายได้บ้างไม่ได้บ้างพอดีช่วงนั้นมันมีรายการโทรทัศน์ เขาก็ไปซื้อเวลาแล้วก็จัดรายการโทรทัศน์ตอนตีสามตีสี่ปรากฏว่าชาวไร่ชาวนาแม่งฟังตอนตีสามตีสี่แต่ก่อนมันไม่มีช่อง YouTube อะไรก็ออกโทรทัศน์ ช่องดังโอ้โหขายปุ๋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 ยโอ้โห จนแม่งซื้อเบนซ์คันละสิบล้านขับอ่ะ จนแม่งอะไรแต่สุดท้ายก็เจ๊งอ่ะเพราะว่ามันโตเกินไปแล้วเราไม่มีฝีมือพอ บางคน ไอ้นี่เจ๊งไปแล้วนะ กลับมาสู้ใหม่แต่มีเพื่อนผมมีคนหนึ่งทำแบตเตอรี่ก็ทำแบบเนี้ยทำกองแกงกองแกงอ่ะทีละเครื่องทีละเครื่องทำบนชั้น ชั้นบนห้องแถวอ่ะ ทำเปิดหนังสือทำทำแต่ก่อนไม่มี YouTube ทำจนประสบความสำเร็จทำแบตเตอรี่เองได้ก็สร้างโรงงานขึ้นมันเริ่มโตเว้ย ตัวเองก็ไม่ได้มีความรู้อะไรก็เลยจ้างมืออาชีพมาเป็นผู้จัดการโรงงานให้เงินเดือนมันเป็นแสน เพื่อมันจะได้มาดู เนี่ยไอ้เชฟอ้อยก็เหมือนกันถ้ามึงไม่จ้างมืออาชีพมาเดี๋ยวมึงก็หล่นไอ้พิมพ์รีพายมันจ้างมืออาชีพมาดูมาดูบัญชีมาดูอะไรทั้งหมดนะสต็อกสต็อกนะเว้ย เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่ผมอยากจะบอกอ่ะ มึงไม่มีสิทธิ์จะไปด่าใครมึงไม่สิทธิ์จะเก่งไม่มีใครเขากลัวใครหรอก ถ้าผมซื้อแฟรนไชส์คุณนะ แล้วผมทำผิดกติกาแล้วคุณมาด่าผมนะเผลอๆคุณโดนผมตบ เพราะผมไม่ได้สนใจมึงจะยิ่งใหญ่มาขนาดไหนมาด่ากูไม่ได้ก็เท่านั้นเองเพราะนั้นจำไว้นะเชฟอ้อย ดังแล้วอย่าเหลิง จะบอกให้แล้วมันจะหล่นดังได้ดับได้เว้ย จริงที่ดังทางโซเชียลมันก็ดับทางโซเชียล จะบอกให้ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ ประเทศนี้นะครับผมผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุม ของผม ซื้อหนังสือผมหน่อยครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทซึ่งเป็นหนังสือซึ่งผมตั้งใจเขียนเป็นอย่างยิ่งและจะต้องเป็นหนังสือขายดีสำหรับผม ตอนนี้ก็ขายดีอยู่แล้วครับแต่ต้องขายดีเรื่อยๆผมตั้งใจว่าจะขาย หนึ่งหมื่น เล่มเพื่อเอาเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดนะครับติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง เฟซบุ๊ก ดรกิจ พลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับตอนนี้ผมสร้างพระเอกาทศรส เพราะว่าที่วัดพายชุมพลพิษณุโลกนี่มีพระนเรศวรแล้วก็มีพระสุพรรณกัลยานั่งคู่กันมาหลายปีแล้ว ผมก็พอดีเจอเจออาจารย์เชียงออยซึ่งเป็นศิลปินพเนจรอาจารย์ชื่อดังนะออกรายการคนค้นคนออกทุกรายการเลยก็ สร้างให้ผมตอนนี้กำลังทำอยู่ ก็จะมาตั้งคู่ให้สามพี่น้องเขาได้อยู่ด้วยกัน ก็ อุดหนุนสนับสนุนช่วยค่าปูนค่าหินกับผมได้นะครับ ในช่องทางที่ผมบอกไปนะครับ ติดต่อผมมาแล้วกัน แล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องครับ ดูโฆษณาท้ายคลิป มีสินค้าเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะน้ำหอมครับ น้ำหอมสายมูเตลูยี่ห้อมนตรานะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท รับรองกลิ่นรันจวนใจมากๆเลย จะไปติดต่องาน จะไปสมัครงาน จะไปดีลงาน จะไป จีบผู้หญิง จะไปจีบผู้ชาย นัดเดทอะไรกันก็ฉีดน้ำหอมของผมครับ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูง ที่ติดตามคลิปนี้จนจบ ขอให้ท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ